ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนาระบบการจองเลขจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือการจองเลขนะครับ ปกติเราเข้ามาเว็บไซต์ เราสามารถกรอกได้เลยข้อมูลทุกอย่างแล้วก็จองเลขได้ แต่ทุกวันนี้เราต้องโหลดแอปพลิเคชันชื่อ Thai ID ก่อนด้วยนะครับ และการโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้เราต้องมีการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนตัวจริง เพราะจะมีการถ่ายรูปบัตรประชาชนตัวจริงทั้งหน้าและหลัง รวมถึงการสแกนหน้าตัวเองด้วยนะครับ เพื่อยืนยันว่าเป็นตัวเราจริงๆ แล้วเราถึงจะเข้าไปที่เว็บจองเลข พอเข้าเว็บจองเลขนะครับ เราก็กดเข้าไปปุ๊บ พอเรากดจะจองเลขทะเบียน จะขึ้น QR code ให้เราซึ่งเราต้องเข้าแอปพลิเคชัน Thai ID ที่เราสมัครไว้นะครับ เข้าแอปกดตรงบาร์โค้ดด้านบนแล้วสแกนแบบนี้นะครับ เรากดยินยอมปุ๊บ ก็ใส่ PIN code ที่เราตั้งไว้ เราจะถึงเข้ามาจองเลขตัวนี้ได้นะครับหลังจากนั้นเราก็กด เลือกยอมรับหลักเกณฑ์ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการจองเลขนะครับ คนธรรมดา ข้อมูลทุกอย่างก็จะขึ้นที่หน้าจอยกเว้นเลขตัวถังรถ ยี่ห้อรถ เบอร์โทร แล้วก็เลขที่เราจองนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนว่า เราคือคนที่จองเลขนี้จริงๆ ต่อไปการจองเลขก็อาจจะฝากคนอื่นจองยากแล้วนะครับ เพราะต้องมีการยืนยันด้วย Thai ID ด้วยนะครับ ฉะนั้นใครอยากจองเลขก็เข้าเว็บไซต์ได้ เปิดทุก 10 โมงจันทร์ถึงศุกร์ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ